มาบุรีรัมย์บ้างครับไปแน่ครับเดี๋ยวขอปรับอะไรให้มันอยู่ๆก่อน
ปรับก่อน เพิ่มหนึ่งคือปรับ ปรับขนาด
ปรับขนาด
ปรับขนาดลดราคา
อืม ปรับขนาดลดราคา
แล้วก็ปรับปรับ โลโก
ปรับ้โลโก้
ปรับแพคเกจจิ้ง
อ่า
แล้วก็อาจจะมีเพิ่มไส้ขึ้นมา
ก้อนละร้อยยี่สิบนี่สิซื้อน้ำอยู่
เพราะว่าเพราะว่าจำได้ป่ะครับตอนตอนที่เฮาเฮ็ดแรกๆเฮาเฮ็ดแรกๆอะมันตามันสิเฮ็ดไอ้ช็อกโกแลต
แมน อืม
นูเทลล่า
เออ
ของผมสิเฮ็ดไวท์ช็อกโกแลต
ไวช็อกเออเอออันนี้อันนี้อันนี้เพิ่มไส้ไอ้เพิ่มไส้เพิ่มไส้แมน
ใช่เพิ่มไส้เรา
อืม
เราเฮาก็ตอนนั้นเฮาทดลองแล้วให้คนกินอ่ะคนก็มัก
แมนคนมักไวช็อกมากกว่า
มากมากกว่าตัวนั้นอีกแล้วผมก็มักไว้ผม
อืม อืม
เออก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่มมา
บ่ต้องปรับอีหยังเลยครับปรับ ซี อี โอ บ่ต้องปรับอีหยังครับปรับ ซีอีโอ
เออเขาบอกว่าปรับคนขายได้ไหม
ปรับ ซี อี โอ น้ำบ่
อ๋อ
ทุกคนไม่ต้องกลัวนะลดขนาดลดราคาลงแต่ความอร่อยเหมือนเดิม
ความอร่อยเหมือน
อืม
แน่นอน
เดิมคุณภาพเหมือนเดิม
แล้วถ้านะ แล้วถ้านะครับแล้วถ้าช่วงนี้ที่เราไปฝากเปียเพชรลินขายสาขาละสิบชิ้นนะครับคันผู้ใดเจอนาล้านอยู่จังหวัดใดจังหวัดใดมีร้านเปียเพชรลินเข้าไปถามมีคุกกี้ไส้สันติบออ่านะครับอ่าสาขากำลังทยอยให้นะครับจังหวัดละสิบสิบเขาเอิ้นสิบก้อนแม่นบ่
ใช่แต่ว่า
อืม
เออ
ถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ก็แนะนำให้ซื้อชิ้นใหญ่นะคะมันคุ้ม
แมนเฮาเฮาก็เลยต้องการกระจายให้นั่นแหละกระจายสินค้าเพื่อให้คนได้มี feedback กลับมานะครับพี่ยังอยู่อุบลไหมไม่ครับผม ไม่ครับทำคุกกี้ไส้มัทฉะเนี่ยมันน่าเฮ็ดไป
ถ้าใครครอบครัว สี่ห้า
อืม
เลยแต่ว่าเฮาต้องไปทดลองกันก่อนไอ้ไส้มัทฉะเนี่ยคือคันสมมติว่าเฮ็ดไปแล้วมันอยู่ในกล่องมันอยู่ในขนส่งได้จัก
แม่นครับ
มันได้นะแต่เราต้องไปขายแค่หน้าร้าน
มือ เออ เออถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
มันต้องฟิตอะแต่ว่าถ้าส่งส่งแบบส่งรถอะไม่น่าจะได้แต่ถ้าไปซื้อหน้าร้านอย่างเงี้ยเอออาจจะมีขาย
เออ